สวัสดีทุกคน นี่คือโกโก้ วันนี้โกโก้อยากจะแนะนำตัวปลอมโปเกมอนโกอันทรงพลังให้กับคุณ ซึ่งก็คือ PGSharp ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง มาเริ่มกันเถอะ ประการแรกเราต้องทราบก่อนว่า PGSharp คืออะไร PGSharp เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถเปลี่ยนตำแหน่งของโทรศัพท์ Android และทำให้ Pokemon Go คิดว่าคุณอยู่ที่อื่น สิ่งที่ทำให้คุณสามารถหลอกเกมได้ว่าคุณอยู่ที่ไหนในนิวยอร์กซิตี้ ซึ่งบางทีคุณอยู่ในรัฐเคนตักกี้ ฟังดูน่าหลงใหล เราจะดาวน์โหลด PGSharp ได้ที่ไหน ดาวน์โหลด PGSharp ได้ค่อนข้างดีง่าย เพราะมีโฮมเพจอย่างเป็นทางการ ดังนั้นคุณจึงไม่ต้องเสียเวลาค้นหาลิงก์ดาวน์โหลดที่ถูกต้อง เพียงไปที่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการบนโทรศัพท์ของคุณ แล้วคลิกปุ่มดาวน์โหลด หลังจากการติดตั้ง ล็อกอินเข้าสู่โปเกมอนของคุณ PGSharp สามารถทำอะไรได้ดี ถ้าเคยใช้ PGSharp คุณจะรู้ว่ามันทรงพลังแค่ไหน สำหรับเวอร์ชันฟรี การเปลี่ยนตำแหน่งไม่ใช่ปัญหา คุณลักษณะ GPX อัตโนมัติ และการโยนที่ได้รับการปรับปรุง สามารถตอบสนองความต้องการของผู้เล่นส่วนใหญ่ได้ คุณสมบัติ GPX อัตโนมัติ จะออกแบบรากฐานของ GPX บนตำแหน่งที่รวมโปเกท็อปและยิมทั้งหมดไว้เมื่อเริ่มต้น คุณไม่จำเป็นต้องใช้จอยสติ๊กอีกต่อไป เพียงแค่หมุน หมุนและหมุน คุณจะได้รางวัลอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามรองรับเฉพาะอุปกรณ์ Android เท่านั้น ดังนั้นโกโก้จึงอยากจะแนะนำการปลอม iOS Pokemon Go ให้คุณ ซึ่งก็คือ Yinigo อาจจะไม่ทรงพลังเท่า PGSharp แต่ก็ยังสามารถตอบสนองความต้องการพื้นฐานของคุณในการหลอก Pokemon Go เช่น การแกล้งทำตำแหน่งที่เริ่ม การเคลื่อนไหวของจอยสติ๊ก และการเคลื่อนไหวแบบ 2 จุด ลองใช้เครื่องมือทั้งสองนี้กับสมาร์ทโฟนของคุณ ไม่ว่าคุณจะใช้อุปกรณ์ชนิดใด จนถึงตอนนี้ใกล้ถึงช่วงสุดท้ายแล้ว อย่าลืมสมัครรับข้อมูลช่องเรา โกโก้จะนำเคล็ดลับที่เป็นประโยชน์มาให้คุณมากขึ้น พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ